ครบครบอย่าง
อันนี้คนละค่ะ
ได้ละ
เดี๋ยวรอรอไปก่อน
ขออนุญาตเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็มาร่วมช่วยเหลือพวกท่านนะครับก็ถือว่าเป็น ร่วมมอบกันเลยนะครับ ครับ หนึ่งคนกับหนึ่งแพ็คน้ำนะครับหนึ่งคนนะครับ ครับขออนุญาตครับ น้ำหมุนหมุนไหน
น้ำมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
อ๋อครับ
เอาน้ำแล้วเหรอ
มามาอันนี้ เออเอาทั้งทีเลยเอาทั้งทีเลยตัดออกขาเลยครับ
ออกขวาไปเลย
ครับครับแม่ตัดผ่านกล่องเลยครับผมเป็นหยัง
ตัดผ่านเลยมา
ตัวเล็ก
มา
ตัวเล็กไหวไหม ตัวเล็กไหวไหมอ่ะอดทนหน่อยนะ เล็กนี่เลย เออเออเออ
นิดเดียวนิดเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนับออกหกชุดเลยครับ
หกชุดค่ะ
อ่า
มันเพิ่มสามนะน้องหญิง เพิ่มสาม
โอเคเรียบร้อย
ไม่
เดี๋ยว
สาม
เดี๋ยวนี่กองนี่หกชุด
เอาตั้งนี้เลยตั้งนี้เลย
ตั้งห้าถือแล้วหนึ่งอาสามาช่วยแล้วก็ทางพี่อูนะครับนี่พี่อูอยู่นี่
อยู่นี่
นี่นี่อยู่นี่
คืน
อ่าครับ
เข้าไปในบ้านเขา
โอ้
เราจะถือโอกาสไปดูหน่อยว่า
เดือดร้อนอยู่ก็มา
ลำห้วย
ทำให้ชาวบ้าน
ลำห้วยมันใหญ่ไปร่วม
สนุกเนาะ
ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่ลำบาก
ตอนนี้ขาแข้งก็ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ตอนเป็นเด็กกับน้ำท่วมสนุก หาปลา
อ๋อก็ด้วยว่าของมูลนิธิเนี่ยครับ มูลนิธิ มูลนิธิพาณิชย์สงเคราะห์นะครับหอการค้าไทยครับได้มอบให้แต่ละจังหวัดนะครับโดยการประเมินในส่วนที่เป็นจังหวัดที่มีความเดือดร้อน ต่อพื้นที่เนี่ย ทั้งจังหวัดหรือบางส่วนของเราอยู่ในอยู่ในเครือข่ายของบางส่วนทางมูลนิธิก็ได้มอบในส่วนงบประมาณมาให้นะครับทั้งหมด ห้าหมื่น บาทมาช่วยเหลือตรงนี้เราก็เลยได้มาแต่ว่าเดิมทีเป็นอย่างนี้ครับ เดิมทีเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเทศบาลก็มามอบ เราก็กะว่าจะมามอบต่อเพราะสิ่งที่เอาให้มันก็ใช้ได้ไม่นานครับทานได้ไม่นานก็หมดเราก็เลยกะว่าจะมามอบเหมือนกันแต่ว่า ด้วย ด้วยน้ำลดจากด้านเหนือลงมาทางใต้ ทำให้ทำให้ประชากรที่มีอยู่จากเดิมที่เราจะมอบหกจุดเหลืออยู่สองจุดนะครับก็เลยทำให้มอบแค่สองจุดนี้เดี๋ยวในส่วนอื่นเราก็จะมาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็เลยเป็นที่มาของการมามอบช่วยเหลือประชา ชุมชนนะครับชุมชนในเขตเทศบาลนะครับเพราะในส่วนต่างอำเภอนี่เขาก็ทุเลากันหมดแล้วนะครับเป็นอย่างนั้น